Easy go.
กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง ATOS TT นะครับ วันนี้ จี เอ็ม ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค ไปดูเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ ตัวรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับ เป็นเวลา เก้า วันนะครับ เราสามารถเก็บได้ฟรีๆนะครับ เราสามารถรับได้ประมาณ หนึ่ง ตัวนะครับ คือ หรือใครมีงบก็สามารถเติมเอาเหรียญได้นะครับ โอเค ไปดูตัวก่อนนะครับ ก็จะมียาจิรุ ก็มี โทซิโน จูริโน แล้วก็ ฟุยมง แล้วก็เรนจินะครับทุกคน โอเค แล้วก็มีอาวุธ อาวุธเฉพาะประมาณนี้ แล้วก็มีโซน ด้วยนะครับ นะครับในของก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเหรียญนี้เราจะเอามาจากไหนนะครับ เราก็เอามาจาก กิจกรรมนี้นะทุกคน ค่าเอฟเฟกต์ ที่เราทำแต่ละวันนะครับทุกคน ก็จะได้รวมๆกันหมดได้ประมาณ สิบแปด อันนะครับ ถ้า เอาไปคูณเก้าก็ได้ประมาณร้อยกว่าอันนะครับ เราสามารถรับตัวละครได้หนึ่งตัวนะครับ โอเค หรือใครจะสามารถสนับสนุนเกมได้นะครับ ก็คือเข้ามาศูนย์กิจกรรมนะครับ นี่นะครับ เติมเงินเนาะ เข้ามาที่ แพ็คนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้เพิ่มนะครับ ก็มีงบก็เติม แลกซื้อได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสู้ให้ดูอีกหนึ่ง ตานะครับ ไปที่เอา สู้อารีนาก็ได้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ พันหก ประมาณ พันเจ็ดร้อย ครับ โอเค เดี๋ยวผมพอถ้าสู้แบบ คะแนนใกล้ๆกันหน่อยนะครับ คือคนนี้แล้วครับคน ห้าสิบบาทไป มันค่อยจะ ตึงๆหน่อยนะครับทุกคน คะแนนใกล้เคียงกัน โอเค ทีมผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวตัวผมจะมารีวิวนี้ตัวนี้อีกทีนะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ผมจะได้เปิดก่อนนะครับ ความเร็วผมอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสอง เขาอยู่ที่ แปดร้อย นะครับทุกคน เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับ เปิดความเร็วหนึ่งเลยนะครับคน เปิดไปก่อนนะครับ อันดับแรก ติดใบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยาจิรุติดใบกับ ติดใบดีมากนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ งด ไม่ได้ใช้อันติเทิร์นหนึ่งเลยครับทุกคน โอ้ เราแข่งหนึ่งตัวนะครับ โดนแทงมาลูกนี้พุยฟง ยิงแนวหลังเราตายเรียบร้อยนะครับ จะแพ้เขาไหมครับคนดูนี่ damage หลักผมไปแล้วทุกคน ulti ของผม เคน อ้อม เขาก็เจ็บอยู่นะทุกคน ไปอีกหนึ่งตัวมาครับ มาตีธรรมดา ติดใบไหมไม่ติดครับทุกคน มา ตัวละคร เท่ากันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะไหวไหมค่อยตึงๆหน่อย ไม่เป็นไรผมจะมี ผมจะมีตัวนี้อยู่ครับยาจิรุลูกนี้จะล้างบัฟทุกอย่างครับ เขาบล็อกดีจังวะ สามสองนะทุกคน เขาอาจจะชนะผมไหมเราดูกันครับ ตัว damage ผมไม่ตายก่อนนะคน ลุยฟงไม่ตาย มีสิทธิ์ชนะครับทุกคน มาเขาก็มีตีเหมือนกัน น่าจะตีผมไม่ตายนะผมเลือดเยอะอยู่ เฮ้ยไม่ตายว่ะทุกคนเราแพ้ว่ะ โอเคก็มีประมาณนี้นะทุกคน เราก็สู้เขาไม่ได้นะครับ เราก็ลบสี่แต้มเขาก็บวกสี่โอเค ผมถูกไอ้นั้นโดนน้ำแข็งก่อนนะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับใครชอบที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย